โรงเรียนบ้านละหานทราย คุรุราษฎร์บำรุงวิทยา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 25 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2478 ตั้งอยู่เลขที่ 263 ถนนละหานทราย บ้านกรวด ตำบลละหานทราย อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ มีเขตบริการจำนวน 10 หมู่บ้าน คณะผู้บริหารและบุคลากรทุกคนของโรงเรียนบ้านละหานทราย คุรุราษฎร์บำรุงวิทยา มีความมุ่งมั่นที่จะฝึกฝนอบรมนักเรียนให้พัฒนาทั้งด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคมและจิตวิญญาณ ให้เป็นพลเมืองดี มีคุณภาพในการดำรงชีวิตในสังคม เน้นกระบวนการทำงานแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารงานของนายสงกรานต์เจริญจิต ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน เพื่อบรรลุตามแนววิสัยทัศน์ของโรงเรียน แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขับเคลื่อนคุณภาพ PDCA ส่งผลต่อคุณภาพสถานศึกษาเป็นลำดับดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริม คุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียนตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ ส่งเสริมความเป็นไทย จัดการเรียนการสอนตามแนวทางโรงเรียนวิถีพุทธ มุ่งให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่รู้ใฝ่เรียน และสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความมุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีจิตสำนึกใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต ภูมิใจในความเป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านละหานทราย และความเป็นไทย นักเรียนมีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการ นักเรียนมากกว่า80%มีความรู้ความสามารถรอบด้าน มีผลการเรียนที่น่าพอใจ มีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ และแก้ปัญหาอย่างสมเหตุสมผล เอกลักษณ์ของโรงเรียน คือ บูรณาการ2ภาษา ดังนั้น นักเรียนใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษในสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ และเหมาะสมกับระดับชั้นที่ศึกษา มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถประยุกต์ความรู้และนำเทคโนโลยีไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเหมาะสม นักเรียนมีสุขภาพแข็งแรง จิตใจแจ่มใส และมีสุนทรียภาพด้านศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และนันทนาการ โรงเรียนส่งเสริมสุขนิสัย นักเรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพรอบด้าน นักเรียนมากกว่า90%มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตดี นักเรียนมีสมรรถภาพทางกายตามเกณฑ์มาตรฐาน แต่งกายสะอาดเรียบร้อย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ห่างไกลสารเสพติด ปัญหาทางเพศและอบายมุข ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหลักสูตรปกติ หลักสูตรบูรณาการ2ภาษาแบบพอเพียง และการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสู่หลักสูตรมาตรฐานสากล โรงเรียนมุ่งพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ มีการเตรียมความพร้อมบุคลากรครู จัดโครงการพัฒนาศักยภาพในแต่ละรายวิชา จัดหลักสูตรการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความรู้มีคุณภาพ โรงเรียนมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง เพื่อพัฒนาการเรียนทั้งก่อนเรียน ระหว่างเรียน และหลังเสร็จสิ้นการเรียน ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและการเรียนรู้ที่หลากหลาย พัฒนาการคิดของนักเรียนด้วยกิจกรรม และโครงการที่หลากหลาย ส่งเสริมนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะความเป็นเลิศทางวิชาการในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลมากมายทุกปีการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารจัดการ การพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศให้มีความเร็วในการสื่อสาร เชื่อมสัญญาณเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ต การจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบทันสมัย ทันต่อการใช้งาน โดยนำข้อมูลและสารสนเทศใช้ในการบริหารจัดการเรียนการสอน โรงเรียนมีการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน และสร้างความมั่นใจของผู้รับบริการ มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการติดตามตรวจสอบโครงการ ประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน จัดทำรายงานพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการบริหาร โรงเรียนใช้งบประมาณมุ่งเน้นเพื่อพัฒนาคุณภาพ การบริหารงบประมาณเป็นไปตามระเบียบ มีการควบคุมรายงานผลการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ โรงเรียนให้การสนับสนุนด้านการสอนอย่างเหมาะสมและเพียงพอ มีการบริหารงานอาคารและสถานที่ จัดภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา พัฒนาอาคารเรียนให้พร้อมต่อการจัดการเรียนการสอน สะอาด ปลอดภัย จัดหาวัสดุ อุปกรณ์อย่างพอเพียง และอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ดี สามารถให้บริการได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 4 ความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน โรงเรียนยึดหลักการบริหารและจัดการสถานศึกษาอย่างมีส่วนร่วม ส่งเสริมให้สมาคมผู้ปกครองและชุมชน สมาคมศิษย์เก่า และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา โดยเข้าร่วมในการจัดกิจกรรมและโครงการต่างๆ มีการเชิญวิทยากรมาบรรยายความรู้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนเป็นแหล่งวิทยาการให้ความรู้และบริการแก่ชุมชน โรงเรียนเป็นหน่วยบริการสังคมด้านต่างๆ ด้านที่ 5 บุคลากรและการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมด 1,359 คน บุคลากรประกอบด้วย ครูประจำการ 45 คน ครูอัตราจ้าง 16 คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการ ฝ่ายการเงิน ฝ่ายดูแลระบบ และฝ่ายบรรณารักษ์ ฝ่ายละ 1 คน ภารโรง 3 คน ฝ่ายบริหารประกอบด้วย ผู้อำนวยการ นายสงกรานต์เจริญจิต รองผู้อำนวยการ 3 ท่าน ได้แก่ นางออนนิชา อัครพิชากุล นายสมพงษ์บุตรศรีภูมิ นายสันติ โรจน์สุกิจ และคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครอง โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ และผู้บริหารบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล และการมีส่วนร่วม ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสถานศึกษา โรงเรียนพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ มีความรู้สอดคล้องกับเป้าหมายทางด้านการจัดการศึกษา จิตวิทยาและพัฒนาการของนักเรียน สามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน บุคลากรมีคุณวุฒิตรงตามสายงาน โรงเรียนจัดระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมิน และพัฒนางานด้านต่างๆ ด้านการเรียนการสอน ด้านการช่วยเหลือนักเรียน ด้านกิจกรรม โรงเรียนจัดสวัสดิการต่างๆ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทุกฝ่าย มีการวางแผนพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่องและทั่วถึง ด้านที่ 6 โครงการกิจกรรมดีเด่น โรงเรียนได้จัดกิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และเป้าหมายพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา 3 โครงการ ดังนี้ 1. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธ 2. โครงการวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง 3. โครงการบูรณาการ2ภาษาแบบพอเพียง Mini English for Integrate Program ผลจากการดำเนินงานเกิดประโยชน์และได้รับการยอมรับจากนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศหลายรายการ ดังนี้ รางวัล Best Practice การจัดกิจกรรมนักเรียนจากสถาบันวิจัยพัฒนาการเรียนรู้ปีพุทธศักราช 2550 รางวัล Best Practice ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากสถาบันวิจัยพัฒนาการเรียนรู้ ปีพุทธศักราช 2551 และ 2552 รางวัลโรงเรียนดีใกล้บ้าน โครงการโรงเรียนในฝัน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2552 รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนแกนนำสถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา 2554 โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพการศึกษาภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษารอบที่ 3 ในระดับดี ปีการศึกษา 2554 โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษา Primary Education English Resource Center ชื่อย่อ PEER Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา การประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปีพุทธศักราช 2555 โรงเรียนผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนในโครงการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ Mini English Program ปีการศึกษา 2555 นอกจากนี้โรงเรียนได้รับเกียรติจากสำนักงานการประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ให้เข้ารับการประเมินเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School ผลงานดีเด่นด้านผู้เรียน นักเรียนของโรงเรียนบ้านละหานทราย มีผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากมาย ทั้งในระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศทุกปีการศึกษา ผลงานที่ภูมิใจนำเสนอ เช่น เด็กหญิงธีรพรศรีหาบุตรได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับ 2 กิจกรรมเขียนเรียงความและคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ 61 ปีการศึกษา 2554 สำหรับปีการศึกษา 2555 นักเรียนได้รับรางวัลที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 ระดับภาค กิจกรรมเขียนเรียงความและคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เป็นตัวแทนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเข้าแข่งขันระดับประเทศ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2555 รางวัลเหรียญทองระดับภาคกิจกรรมภาษาจีน รางวัลเหรียญทองระดับภาค กิจกรรมเดี่ยวขิม รางวัลเหรียญทองระดับภาค กิจกรรมเดี่ยวระนาดทุ้ม รางวัลเหรียญทองแดงระดับภาค กิจกรรมเดี่ยวระนาดเอก รางวัลชนะเลิศการแข่งขันศัพท์ภาษาอังกฤษ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จากการพัฒนาสถานศึกษาโดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ส่งผลให้สถานศึกษามีการพัฒนาในทุกด้าน และมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับจากผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาในโรงเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี เนื่องจากมีผู้บริหาร คณะครู และคณะกรรมการสถานศึกษา สมาคมผู้ปกครองที่เข้มแข็ง เป็นคณะร่วมในการพัฒนา และได้รับความเมตตาจากผู้ปกครองนักเรียนได้สนับสนุนช่วยเหลือกำลังทรัพย์กำลังกาย และกำลังใจมาโดยตลอด ขอขอบคุณคณะกรรมการที่มาเยี่ยมเยือนโรงเรียนของเรา